สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับคนส่วนใหญ่ในโลกนะครับนะแสวงหาความสุขนะคือหลายคนเนี่ยนะคือเกิดมาเนี่ยแน่นอนนะไม่มีใครอยากพบเจอความทุกข์นะก็แสวงหาความสุข หลายคนก็แสวงหาเงินทองนะแสวงหาชื่อเสียงความสำเร็จนะเพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้มันได้มาแล้วจะนำมาซึ่งความสุข ความสุขของคนส่วนใหญ่ก็คือการกินเที่ยวเล่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้กินอะไรที่อร่อยนะครับถูกใจนะครับได้เที่ยวไหนที่ ทำให้ หน้าตาเห็นรูปสวยๆนะครับได้กลิ่นหอมๆนะครับเพลงไพเราะนะครับกายสัมผัสเย็นสบายนะไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป นะก็รู้สึกมีความสุขนั่นเองมันความสุขต่างๆเหล่านี้นะเขาเรียกว่ากามสุขหรือสุขที่อิงอาศัยกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นเองนะหรือว่าเรา ได้ไปฟังอะไรที่นะประเทืองปัญญาเราทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะก็เป็นความสุขทางจิตวิญญาณประเภทหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นความสุขต่างๆเหล่านี้มันต้องใช้เงินทองนะมันต้องใช้ ทรัพย์สินเงินทองนะแล้วหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะคนที่ปรารถนาความสุขเหล่านี้ นะครับแล้วมันจะ กลับเจอเป็นความทุกข์แทนนะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับเป็นเพราะความสุขต่างๆที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เรียกว่ากามสุขเนี่ยมันเป็นความสุขที่ต้องอิงอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกพูดง่ายๆคือตัวเราไม่สามารถบันดาลความสุขต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาได้นะต้องอาศัยสิ่งปัจจัยภายนอก นะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสภายนอกที่ถูกใจนะบันดาลเป็นความสุขขึ้นมานั่นเองนั้นความสุขเช่นนี้เรียกความสุขจากการเสพ ถ้าสิ่งต่างๆภายนอกเนี่ยมันไม่เป็นไปตามใจนะพูดง่ายๆคือสมมติเราไม่มีเงินนะเพราะว่าการมาสุขนี่มันต้องใช้เงินซื้อ นะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส การกินเที่ยวเล่นบริโภคเนี่ยนะสิ่งต่างๆนี้มันต้องใช้เงินซื้อถ้าเกิดไม่มีเงินซื้อเนี่ย มันก็ไม่สมปรารถนานะก็เป็นที่มาของความทุกข์นะนะความไม่สมหวังนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะเราจึงเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยนะเหตุใดจึงทุกข์นะเหตุใดจึง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความสุขเพราะว่าความสุขของคนส่วนใหญ่ในโลกก็คือเป็นความสุขที่เกิดจากการเสพ นะแล้วการเสพนี้ก็อิงอาศัยปัจจัยภายนอกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะซึ่งเรียกว่ากามสุขเรียกว่ากามคุณห้านะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่ากามคุณห้าต้องใช้เงินทองนะคนก็เลยโอ้โหนะขยันกันหาเงินทองถ้าหาโดยสุจริตก็ไม่ว่ากันนะเอาแลกความเหนื่อยในการหาเงินทองปวดหัว นะนั่งหลังขดหลังแข็งเพื่อ หาเงินทองเยอะๆเพื่อจะไปเสพกามสุขรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะแต่ปัญหาคือว่านะถ้าไม่มีเงินนี่สิฮะนะในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีเศรษฐกิจหดตัวไม่มีเงินนี่แหละ หลายคนจึงเครียดนะแสวงหาความสุขกับพบเจอความทุกข์โดยเฉพาะใครที่เอาเงินนะซึ่งมีไม่มากเพียงพอไปซื้อความสุขล่วงหน้านะเช่นไปผ่อนซื้อของ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อรถยนต์นะซื้อที่พักอาศัยหรูหรา นะของแบรนด์เนมอะไรเงี้ยนะใช้เกินกำลังนะพอถึงเวลาเนี่ยเงินไม่พอใช้นะเงินเดือนมันไม่ขึ้นนะแต่ว่าเงินเฟ้อมันขึ้นอย่างเงี้ย นะก็นำมาซึ่งความเครียดความทุกข์หรือว่าธุรกิจมันไม่เฟื่องฟูเหมือนเดิมอ่ะ นะปรากฏว่าเราไปผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์นะไอ้หรูหราไว้ละนะเงินมันไม่เพิ่มตาม มันก็นำมาซึ่งความทุกข์นั่นเองนะพอเราเห็นภาพคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมนะคนส่วนใหญ่แสวงหาความสุขอะแต่กลับพบเจอความทุกข์นะ คราวนี้ถ้าเรามองกลับกันมันจะมีความสุขประเภทที่ไม่ต้องอิงอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกไหมไม่ต้องอิงอาศัยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ก็ต้องบอกมีนะ ความสุขที่เรียบง่ายความสุขจากความสงบ นะความสุขจากความสงัดความวิเวก นะซึ่งความสุขเหล่านั้นเนี่ยเป็นความสุขที่อาศัย เหตุปัจจัยภายในนะไม่จำเป็นต้องหาเหตุปัจจัยภายนอก ถ้าใครสามารถเปลี่ยนนะความสุขจากกามสุขซึ่งหยาบเราต้องพึ่งพาอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกซึ่งมันแปรปรวนอ่ะมันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์คือมันมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเราควบคุมมันไม่ได้ นะเศรษฐกิจโลกไม่ดี นะธุรกิจการค้าขายไม่ดีนะเพราะว่าเศรษฐกิจฝืดนะข้าวของแพงเงินเฟ้อพุ่งเราควบคุมมันไม่ได้นะมันเกินกำลังการควบคุมของเรา แต่เกิดว่าเราบริหารจัดการดีก็ทุเลาความทุกข์ ร้อนจากปัจจัยสี่ได้ระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าความสุขที่เรานะจะหาแล้วหาได้ถูกต้องแล้วมีโอกาสพบเจอความสุขได้มากกว่า นะความสุขจากการเสพกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยก็คือความสุขที่เกิดจากการทำสมาธิ ก็คือเป็นความสุขที่สามารถสร้างขึ้นมาภายในจิตใจ นะจากการเจริญสมาธิเขาเรียกว่าสมถกรรมฐาน นะเช่นดูลมหายใจเข้าออกนะดูต่อเนื่องหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นหายใจออก หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวหายใจเข้าละเอียดหายใจออกละเอียดเนี่ยคือตามดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตสงบลง จิตสงบลงจิตตั้งมั่นก็จะเกิดเป็นสมาธิ ก็จะเกิดความสุขอันประณีตนะครับที่ไม่ต้องอิงอาศัยปัจจัยภายนอกนะครับเพียงแต่อาศัยนะอารมณ์หนึ่งนะอารมณ์หนึ่งเดียวนะเช่นดูลมหายใจเข้าออก หรือบางคนก็เขาเรียกว่าเจริญเขาเรียกว่า พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินะก็คือเขาเรียกว่าดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยแล้วก็ท่องบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ นะหรือว่าธัมโมธัมโมธัมโมหรือสังโฆสังโฆสังโฆ แล้วมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าจิตสงบลงหรือเกิดนิมิตเนี่ย นะเป็นพระพุทธรูปก็ดีนะแสงสว่างก็ดี นะครับครูบาอาจารย์ก็ดีนะทำให้จิตเราสงบลงเป็นสมาธินะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าความสุขที่ประณีตที่ไม่ต้องอิงอาศัยปัจจัยภายนอก นะ ก็จะเป็นความสุขที่เรามีโอกาสที่แสวงหาแล้วพบมากกว่า นะที่ไปพึ่งพากามสุขที่ต้องอิงอาศัยการหาทรัพย์เงินทองมากๆมาซื้อ นะเพราะว่ากามสุขนี้คงไม่มีใครให้เราฟรีๆนะ นะถ้าต้องการอาหารอร่อยๆคงไม่ได้มีใครทำเสิร์ฟให้เราฟรีๆ ต้องการเสียงไพเราะนะดนตรีไพเราะ นะต้องการกลิ่นหอมๆนะครับนะของเอ่ออะไรที่ถูกใจการนวดเฟ้นนะความปวดเมื่อยให้คลายหายไปนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะ ต้องอาศัยเงินทองนะการท่องเที่ยวไปสถานที่ต่างๆนะที่บรรยากาศดีๆนะแต่ว่าความสุข นะที่หาง่ายจริงๆแล้วเนี่ยติดอยู่กับตัวเราเนี่ยอยู่ในจิตใจนะก็คือสมาธิเนี่ยแหละครับ แล้วถ้าเกิดไป สูงไปกว่านั้นเนี่ยนะใครทำจิตสงบเป็นสมาธิแล้วเห็น เห็นว่าร่างกายจิตใจมันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ นะมันแปรปรวนมันไม่มีตัวตนที่แท้จริงก็เห็นไอ้อารมณ์ของการเกิดดับเกิดดับนะของความไม่เที่ยงนะในขันธ์ห้าเนี่ย เห็นอารมณ์อย่างนั้นแล้วจิตมันปล่อยวางก็เบาสบายอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เรียกว่าการเจริญวิปัสสนาภาวนา นะก็เป็นความสุขนะจากปัญญาอีกแบบหนึ่งนะจากการปล่อยวางก็เบาสบายเพราะว่าสมาธิก็เข้าข่ายไม่เที่ยงนะธรรมะนี่ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั้นสมาธิอย่างเดียวเพ่งอารมณ์เดียวบางคนพอไม่มีสมาธินะมันหงุดหงิดนะก็เป็นไปได้นะครับก็ลองศึกษาดูนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ